สวัสดีครับนะนะเช้านี้มาเจอกันริมคลองนะครับ มาแก้มือนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะมาตกนี่เลยหมายหมายนี่เลย แถวหน้าบ้านผมนี่แหละ เมื่อวานน่ะหลุดไปตัวหนึ่งเนี่ยกัดตรงเนี้ย เดี๋ยววันนี้มาแก้มือนะฮะ ลอกไอตัวที่ใช้เมื่อวานก็โอ้โหดันมีปัญหานะมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็ไอเอา นี่คัน <laughs> ตีหน้าดินมาเลยฮะดูสภาพโอ้โห เนี่ยครับผมเนี่ยคันเป็นของไอหมาป่านะฮะ เอส พี แปดศูนย์สอง นะครับผม ยาวเจ็ดฟุตนะครับสองท่อนนะครับส่วนรอกใช้ชิโมโน่นะครับผมอ่า เนี่ยตีหน้าดินไม่รู้ action จะเป็นยังไงนะมาแก้มือกันหน่อยพอดีรอกเบสมีปัญหานะไอตัวสปีดวีว่าใช้มาสองปีก็โคตรคุ้มแล้วฮะไปตามไปลุ้นกันครับนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ลองดูก่อนเลย ว่า ดูที่ action action มันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหกัดผิด อย่างนี้ กัดผิดครับ โอ้มีไซส์เมื่อกี้ ทันฮะ มืดอยู่นะฮะ โอ้ยกัดผิด กัดผิดครับกัดผิด เนี่ยลอกเนี้ย มัน เวลาคายเบรกค่อนข้างยาก เวลาปลด ด้านหน้ามันมันไม่ถนัดเหมือนลอกลอกเบสเนาะเราเคยตีแต่ลอกเบส กัดทีเดียวหายต่อมเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ นี่เลย โอ้โห โดนครับโดน เต็มคำครับพี่น้อง โอ้โห ไง เป็นไงครับ โดนแล้วครับผม นี่ โอ้โหผลงานใช้ได้ฮะ โอ้โหเต็มคำครับผม อืม ลงไปเลยครับ เป็นคอนะครับผม นี่ใช้ได้จริงนะครับผม บอกแล้วโอ้โห แก้คืนได้ยงโอ้โห เนี่ยครับผม กัดไอตัวนี้เลย คันตีหน้าดินนะครับผม โยโฮ ครับเทคนิคไม่มีอะไรครับนี่ตีเลาะช่องว่างๆนะครับตามช่องหญ้านะครับ นะ ไอช่อนถ้ามีตัวมันซุ่มอยู่แถวนี้ครับนะไอจากหมายโล่งๆแถวโน้นนะฮะ ไปตีไล่หาตัวค่อนข้างยากนะต้องเราต้องมาหาป่าริมริมข้างนะครับเราก็ตีเลาะเลาะเลาะดูนะครับผมมีตัว รับรองได้แน่นอนครับ ตื้อๆหน่อยครับ นะครับนะ โอเคครับผม ปลาช่อนนะครับ ช่อนคลองช่อนคลองครับเช้านี้ โอเคครับ ไม่แห้วนะฮะเช้านี้ <laughs> มาแก้มือจนได้นะครับก็กัด เหยื่อกบยางขี้เหร่นะครับนี่เข้าไปเต็มเต็มคำเลยครับผม ลง ลงคอไปเลยนะครับ นะฮะ นะครับผม ลงคอไปเลยนะครับ ก็เทคนิคนะครับตีเลาะคลองนะครับ นะตรงที่เป็นป่องหญ้านะครับ ป่องหญ้าเน้นๆนะครับก็คือปลาช่อนจะซุ่มกินลูกปลาอยู่นะครับ ให้เราตีเลาะๆมาช้าๆนะครับไอ้ตรงหมายโล่งๆอ่ะตีหาตัวค่อนข้างยากนะฮะไอ้โล่งๆก็ตีได้ฮะสายๆนะอ่าสายๆตะวันขึ้นนะครับก็ตีเหยื่อใต้น้ำเอานะครับเพราะว่าหมายคลองเนี้ยไม่ต้องบอกครับเชี่ยวมากนะครับผม โอเคครับฝากผลงานไปด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะ ยอด นี่ไม่ใช่คันตีเหยื่อปลอมนะตีหน้าดินเลยเฉพาะเลย <laughs> แก้มือฮะโอเคครับสำเร็จครับงานนี้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม